แต่สิ่งที่สำคัญที่สุดเลยพ่อฮะสิ่งที่เราอยากจะโฟกัสและเน้นในการต่อยอดนั่นคือนักกีฬาของเรานั่นเองถูกไหมพ่อฮะ
ก็ตอนนี้ก็มีพวกนักวิเคราะห์วิจารณ์ทั้งคนไทยเนี่ยพูดกันบ่อยอยู่แล้วแต่คนต่างชาติก็เริ่มพูดแล้วล่ะ
ครับ อืม
ว่าถ้าอยากจะให้ทีมไทยประสบความสำเร็จต้องส่งนักเตะไปอยู่เมืองนอกก็เยอะนะฮะ
แต่ว่าล่าสุดเลยนะครับพ่อครับโอกาสในการไปเล่นฟุตบอลอาชีพที่ศึกเจลีกผ้าป่าคว่ำครับ
ของใครไม่รู้
โอ้โหเจริญศักดิ์วงกรไงครับพ่อฮะ
อ๋อ
อีกคนนึงครับพ่อครับตอนนี้ไม่รู้ว่ายังไงกันแน่ก็อยู่กับเมืองทองเหมือนกันแต่มีข่าวมาว่ามันยากเหลือเกินในการดิวที่จะไปต่างประเทศนั่นคือเจ้าฟรองก์ปรเมศอาจวิไลครับพ่อฮะ
อันนี้ต้องสัมภาษณ์
อีกคนนึงนะพ่อฮะคืออันเนี้ยถ้าไม่ไปตอนนี้อาจจะสายไปหรือเปล่านะฮะเพราะว่ามันกำลังได้ที่เหลือเกินนะฮะสุภชัยใจเด็ดนะครับ
โอ้นี่ก็น่าสนใจเพราะเป็นดาวซัลโวสองสมัย
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่แตงโมลงปิยะพงษ์ยิงวันนี้อยู่กับพ่อตุ๊กกับแตงโมเช่นเคยนะครับพ่อตุ๊กสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สำหรับวันนี้นะครับเรามาคุยกันถึงบอลไทยกันหน่อยดีกว่านะครับหลังจากที่ทีมชาติไทยเนี่ยนะครับก็โอเคแหละจบฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกไปแล้วนะครับเราก็คงจะต้องมาไล่เรียงโฟกัสกันต่อไปในการแข่งขันของอ่าฟุตบอลไทยลีกบอลบ้านเราแต่สิ่งที่สำคัญที่สุดเลยพ่อฮะสิ่งที่เราอยากจะโฟกัสและเน้นในการต่อยอดนั่นคือนักกีฬาของเรานั่นเองถูกไหมพ่อฮะ
ครับ ก็ตอนนี้ก็มีพวกนักวิเคราะห์วิจารณ์ทั้งคนไทยเนี่ยพูดกันบ่อยอยู่แล้วแต่คนต่างชาติก็เริ่มพูดแล้วล่ะ
ครับ อืม
ว่าถ้าอยากจะให้ทีมไทยประสบความสำเร็จต้องส่งนักเตะไปอยู่เมืองนอกก็เยอะ
ครับ
เหมือนกับที่ญี่ปุ่นเล่นนะฮะซึ่งผมก็พูดบ่อยอยู่แล้วนะฮะต้องไปอยู่ต่างประเทศต้องอดทนอดกลั้นนะครับไม่ว่าจะเป็นประเทศไหนก็แล้วแต่
อืม ครับ อืม
นะครับเหมือนกับญี่ปุ่นส่งไปเกาหลีส่งไปมันก็จะได้ความสำเร็จนั้นก็จะติดตัวนักฟุตบอลแล้วกลับมาพัฒนาฟุตบอลในประเทศนั้นๆนะฮะซึ่งตอนนี้ก็มีนักวิเคราะห์วิจารณ์ในต่างประเทศนะฮะโดยเฉพาะชาวญี่ปุ่นก็มีการพูดในคอลัมนิสต์เหมือนกันว่า
ครับ ครับ อืม
ถ้าอยากจะให้ทีมชาติไทยประสบความสำเร็จก็ต้องส่งนักบอลไปเล่นต่างประเทศ
อือหือคือทุกวันนี้เนี่ยเอ่อเรามองได้ไหมเพราะว่าต่างชาติก็โอเคแหละมันก็มีเรื่องของวินวินด้วยนะสโมสรบ้านเราสโมสรบ้านเขาแต่เขาก็อยากจะช่วยยกระดับบ้านเราเหมือนกันนะพ่อ
นะครับ ใช่ใช่ก็มีก็มีคนที่พูดด้วยความจริงใจที่เห็นมาก็มีในส่วนของญี่ปุ่นเพราะว่าโค้ชโค้ชญี่ปุ่นอยู่เมืองไทยเยอะ
ครับอืม
นะครับไม่ว่าจะเป็นโค้ชทีมชาติอิชิอิ
อืม
นะครับแล้วก็โค้ชบีจีเทกุระหรือว่าโค้ชญี่ปุ่นโค้ชคนไทยเยอะจริงๆตอนนั้นญี่ปุ่นก็มีความเอื้ออาทรก็บอกนักวิเคราะห์วิจารณ์ของญี่ปุ่นก็บอกถ้าอยากจะไปก็ต้องนี่แหละส่งนักบอลไปต่างประเทศนะซึ่งโค้ชญี่ปุ่นที่มาอยู่เมืองไทยก็เห็นพ้องต้องกันอยู่แล้ว
อืม ครับ อืม
นะครับว่าจะเล่นแต่เมืองไทยอย่างเดียวเพื่อยกระดับเนี่ยมันเป็นไปได้ยากจริงๆนะครับ
ครับแต่อีกกรณีหนึ่งนะครับนอกเหนือจากเจลีกนี่ก็จะเล่าให้ฟังเคลีกเขาจีบเราไม่รู้จะจีบยังไงหรือเปล่า
เคลีกนั้นจีบเราผมไม่รู้ว่าจีบระดับ K K เอ่อ K ถ้า
เคทู อย่างเงี้ย
เค ทู เนี่ยมันก็เป็นโจทย์ที่สโมสรคิดเยอะแต่ถ้าเป็น เควัน
อืม
เนี่ยก็ต้องต้องยอมรับ เค หนึ่ง เนี่ยก็คิดอีกเช่นกันเพราะว่าจะไปจะสู้เขาได้ไหมเพราะว่าความเข้มข้นของ
อืม
เคลีกนี้ผมว่า ได้เสียก็แบบคือเอางี้เกาหลีซ้อมหนักกว่าญี่ปุ่นน่ะ
แต่ถ้าผ่านแล้วคุณเก่งมากเลย
ถ้าใช่แต่ญี่ปุ่นเขามีระบบวิธีการซ้อมนะฮะไม่ใช่หมายความว่าเล่นไม่ไม่ไม่เก่งนะฮะญี่ปุ่นก็เล่นดีมาตรฐานดีอยู่แล้วเพียงแต่ว่าการซ้อมเนี่ยเกาหลีเขาซ้อมหนักกว่าเท่านั้นเองนะครับเพราะว่า
อืม อืม
character ของสไตล์การเล่นเขาเป็นแบบนั้นในแต่ละทีมก็ต้องมีการซ้อมที่แตกต่างกันออกไปนะครับฉะนั้น
อืม
คนที่ไทยจะไปอยู่ที่นั่นมันต้องทนทุกอย่างให้ได้
อืมแต่ว่าล่าสุดเลยนะครับพ่อครับโอกาสในการไปเล่นฟุตบอลอาชีพที่ศึกเจลีก
นะฮะ
ผ้าป่าคว่ำครับ
ของใครไม่รู้
โอ้โหเจริญศักดิ์วงกรไงครับพ่อฮะ
อ๋อเห็นบอกย้ายไปอยู่บีจี
ครับ
ก็ไม่ไม่รู้ด้วยเหตุผลอะไรนะ
คือคือก็ต้องบอกว่าเอาจริงคือหลายๆท่านก็คงทราบไปแล้วแหละนะฮะว่าเรื่องราวมันเป็นยังไงนะครับอันนี้ก็คือไปไปดูย้อนหลังกันได้ว่าเรื่องราวมันเป็นยังไงแต่สิ่งที่เรากำลังจะพูดกันเนี่ยนะพ่อฮะตอนนี้เจริญศักดิ์ครับพ่อครับอายุยี่สิบเจ็ดนะพ่อเกิดหนึ่งเก้าเก้าเจ็ดนะครับก็ต้องบอกว่าเขาเนี่ยหมายมั่นปั้นมือกันว่าจะต้องได้ไปไงพ่อในการเล่นฟุตบอลอาชีพและอายุยี่สิบเจ็ด
ครับ ก็เป็นสิ่งเขาคิดถูกอะถ้าหมายมั่นปั้นมือนะฮะ
ครับ คือยี่สิบเจ็ดเนี่ยมันมันเหมาะสมสุดๆเลยใช่ไหมพ่อ
โอ้โหเวลาดี timing ดีมาก
ครับ
ดีมากนะฮะ
ครับแต่คราวนี้เนี่ยถ้าเรามองในมุมว่าโอเคแหละตอนนี้ต้องอยู่บ้านเราแล้วแล้วแล้วการที่เสียโอกาสไม่ได้ไปญี่ปุ่นในครั้งนี้ณเวลานี้เนี่ยมันถือว่าเออมันจะเป็นโอกาสที่ไม่ดีเลยหรือเปล่ามันปิดโอกาสตัวเองไหม
ไม่รู้จริงๆว่าจะปิดโอกาสตัวเองไหมเพราะว่าย้ายไปอยู่
อะไรอย่างเงี้ย
บี จี ก็มี connection อยู่ต่างประเทศอยู่แล้ว
เขาก็มี connection
ใช่ก็ไม่รู้จริงๆว่าไปแล้วเนี่ยทาง บี จี พอโชว์ฟอร์มดีจะให้ไปอยู่หรือเปล่าอันนี้ก็เป็นผู้บริหารของ บี จี นะ
ครับ
แต่ถ้า การไม่ได้ไปมันก็ทำให้ตัวเองอาจจะเสียโอกาสในลักษณะของประสบการณ์แต่ถ้าอยู่แล้วมันได้เงินเยอะมากกว่าบางทีอาจจะคิดถึงเรื่อง
อืม
budget หรือเปล่าอันนี้เราก็ไม่รู้ตื้นลึกหนาบางของเขา
อืม ครับซึ่งไอตัว budget เนี่ยก็ต้องบอกว่าเป็นปัญหาของทางทีมต้นสังกัดเก่าอย่างเมืองทองอยู่แล้ว
อ๋อเพราะเพราะเพราะเมืองทองเขา
ตอน
ต้องต้องยอมรับว่าเพาะขายอ่ะ
ครับเพราะว่าตอนนี้เนี่ยต้องบอกว่าโอ้โหหลายๆอย่างปัญหาของเมืองทองนี่ถ้าใครเป็นแฟนคลับเมืองทองน่าจะทราบดีว่า
นะครับ ครับ
คือมีปัญหาเรื่องตัวเลขแต่ไม่รู้เขาจะแก้กันยังไงเนี่ยแต่ว่าไอ้นี่คือหนึ่งเปาะที่สามารถที่จะไปดูแลทีมได้เกือบสามสิบล้านนะพ่อ
ก็พี่เป้แก้ได้อยู่แล้วคุณ
ครับ
ชื่ออะไรคุณรณฤทธิ์มั้งใช่ไหม
ครับโอ้โหพ่อ
จำจำจำชื่อเกือบไม่ได้แล้วตอนนี้
คือถ้าพูดถึงพี่เป้ตอนนี้เนี่ยแฟนคลับนี่ก็จะไปหากันเยอะแล้ว
เออเหรอ
<laughs> บอกพี่จะขายใครอีก
อ๋อไป ไปให้ดอกไม้เหรอ
ไปให้ดอกไม้พี่เป้บอกว่าก็ต้องรักษาความมั่นคงของทีมไว้ก่อน
ก็แต่ละทีมก็มีปัญหาที่แตกต่างกันออกไปผู้บริหารก็หาสิ่งที่ดีที่สุดให้กับสโมสรแหละ
ครับนะฮะอ่ะแต่ว่าเคสของเจริญศักดิ์วงกรอย่างนี้ถือว่าถ้าในมุมมอง
นะครับ
ไม่ได้ไปนี่ถือว่าเสียดายมากไหมพ่อ
อยู่ที่ตัวเขาอะไอของเราก็ได้แค่วิเคราะห์วิจารณ์ว่ามันถ้ามีโอกาสน่าจะไปแต่ถ้าเขาไม่ไปด้วยเหตุผลก็เป็นเหตุผลที่เราไม่รู้ตื้นลึกหนาบางนะครับเพียงแต่ว่าเราเชียร์ให้ไปเท่านั้นเองนะครับ
อืม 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 อืมนะครับอ่ะแต่สุดท้ายแล้วยังมีข่าวกระซิบมานะครับว่าเจริญศักดิ์วงกรยังมีโอกาสไปเจลีก
ใช่ก็เพราะว่าไป บี จี เขามี connection ไง
ครับ
ถ้าโชว์ฟอร์ม บี จี อาจจะขายยืมตัวมันก็เป็นไปได้หมดนะครับ
เพราะว่าเดี๋ยวลีกบ้านเราปุ๊บเสร็จเนี่ยของเขาจบไปแล้วเขาเปิดครึ่งเล็กหลังอะไรอย่างเงี้ยอาจจะอยู่ครึ่งเล็ก
ยังเหลือ ก็สามารถทำได้
ก็สามารถทำได้ก็ต้องดูฟอร์มที่มาเล่น
ครับ
บี จี ก่อนว่าสะเดาแค่ไหน
ใช่ใช่เพราะเขาอยู่แล้วไปก็ ไม่ค่อยดีแล้วก็ถูกขายมาเมืองทองมาอยู่เมืองทองดี
ครับ
ก็ไปอยู่อีกทีกลับจะดีอีกหรือเปล่า
ครับ
หรือจะเหมือนเดิมไหมอะไรเงี้ยก็เป็นสิ่งที่น่าสนใจ
ครับ ครับ
นะครับ
พี่เป้นี่เริ่มเข้าแก๊ปแล้วนะซื้ออ่าได้มาฟรีขายขายแพงด้วย
ก็ ก็ก็ถือว่าค้ากำไรเป็นสิ่งที่เขาเรียกลงทุนได้ถูกต้อง
ครับผมลงทุนได้ถูกต้องนะฮะอ่ะอีกคนนึงครับพ่อครับตอนนี้ไม่รู้ว่ายังไงกันแน่ก็อยู่กับเมืองทองเหมือนกันแต่มีข่าวมาว่ามันยากเหลือเกินในการดิวที่จะไปต่างประเทศนั่นคือเจ้าฟรองก์ปรเมศอาจวิไลครับพ่อฮะ
นะครับ ครับ อันนี้ต้องสัมภาษณ์เป้คุณเป้นะฮะเพราะว่าคุณวรฤทธิ์
อืม
สุวจารย์น่าจะรู้เบื้องลึกหลังบางดี
ครับ
เราก็ได้แต่ข้างนอกก็ได้แต่พูดพูดไปเรื่อยอ่ะ
อืม
แต่ข้างในน่าจะรู้ว่าเขามีปัญหาอะไรกันหรือเปล่าด้วยเหตุผลอะไรพวกเราไม่รู้จริงๆ
ครับ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยถ้าจากเอ่อทางเมืองทองเนี่ยเขาอยากให้เขาอยากให้ไปอยู่แล้วแต่ว่าเขามีปัญหาไงพ่อว่าถ้าไปแล้วเนี่ยแล้วเขาเสียเปรียบต้องมาจ่ายเงินให้นักเตะด้วยต้องให้ไปแล้วไม่คุ้มกับที่ต้องปล่อยนักเตะไปสู้อยู่ในเมืองไทยดีกว่าไหม
เขาว่ายังไงอ่ะ อ๋อ ก็แล้วแต่ผู้บริหารจะคิด
อืมอันเนี้ยอันเนี้ยมันก็จะเป็นมุมมองของต้องดูทั้งสองฝั่งญี่ปุ่นเขาก็อยากได้เราก็อยากให้ไปแต่ถ้าแบบมัน
นะแล้วแต่จะคิด ใช่ใช่ อ๋อ
business มันไม่ลงตัวอย่างเงี้ยมันก็จะเป็นปัญหาตรงเนี้ยแต่ถ้าไอ้ตรงนั้นก็ว่ากันไปแต่เรื่องของโอกาสดีกว่าสำหรับเจ้าฟรองก์ปรเมศยี่สิบห้าพ่อครับ
โอ้น่าต้องน่าจะไปตั้งแต่ตอนเนี้ยไปอยู่สักสองสามปี
อืม
ปีแรกอาจจะฝืดไม่ได้ลงอะลงบ้างไม่ลงบ้างแต่พอไปสู้มาสักครึ่งเลกมันจะเห็นเนื้อเห็นหนังว่าโอกาสจะเป็นแบบไหน
ครับ ครับ
น่าน่าน่ามากไปนะพูดถึงถ้ามีโอกาสนะ
ครับ ครับ
ไม่อยากให้อยู่เมืองไทยเพราะมันยกระดับตัวเองจริงๆ
อืมแล้วแล้วถ้ามองในมุมว่าสร้าง
นะครับ
value ให้กับตัวเองมากขึ้นตอนนี้อาจจะเจ็บตัวหน่อยสโมสรแต่มองว่าสร้าง value แล้วก็สร้างมูลค่าของนักเตะคนนี้ขึ้นไป
อัน อันนี้ก็อยู่ที่สโมสรมองครับว่าผู้บริหารแต่ละคนก็มีวิสัยทัศน์แตกต่างกันผมก็มีในส่วนถ้าผมเป็นผู้ผมเป็นผู้บริหาร
อืม อืม อืม
ทำงานผมก็มีวิสัยทัศน์ของผมนะ
อืม
อย่างคนอื่นก็มีแตกต่างกันมันมุมมองแตกต่างกัน
อืม
นะแต่ถ้าเป็นผมผมให้ไป
อืม
และยินดีจ่ายเงินครึ่งด้วยเพื่อสร้างมูลค่าของเด็กให้เด็กมีประสบการณ์ถ้าเป็นผมนะเผอิญผมเป็นนักบอลไง
ครับ อืม
นะฮะไม่ได้เป็นมันไม่ใช่นักธุรกิจอ่ะบางคนก็คิดธุรกิจนะมันก็แตกต่างกันแหละ
อืม อืม อืม
ก็เหมือนทำงานสมาคมนะบางคนมองเป็นธุรกิจแต่ผมมองเป็นนักบอลอย่างเงี้ยแต่มันก็ต้องบอลกับธุรกิจก็ต้องไปด้วยกันให้ได้นะครับ
อืม อืม อืมนะฮะแต่ว่าอันนี้ก็ถ้ามุมมองจากต่างประเทศเพื่อนผมว่าเป็นเอเจนต์อยู่หลายๆคนก็บอกว่าอยากจะแบบดึงนักเตะไปช่วยในแบบในลีกยุโรปบ้างก็มีนะพ่อแต่ว่าเขาติดปัญหาเดียวที่เขาแจ้งมาก็คือว่าบ้านเราเงินเฟ้อ
นะฮะ อืมให้
ในเรื่องของการซื้อขายนักเตะ
เอางี้อะฝีเท้ามันมันฝีเท้ามันน่าจะได้แค่บาทเดียวไปเรียกมันจ่ายสิบบาทอย่างเงี้ย
อ่า
เงินเฟ้อเขาพูดอะถูก
ครับ
นะเขาจากประเทศเขามองมาถูกบ้านเรามันนักฟุตบอล
อืม
คือต้องยอมรับว่าฝีเท้าไม่คุ้มกับรายได้
อืม
มันเกินไปเกินไปมันเกินไปเพราะนั้นเพดานเงินเดือนมันสูงเกินไป
อืม อืม
นะบางทีแต่พอไม่พอไอ้สโมสรนี่ไม่เอาอีกสโมสรก็ให้สูงมากกว่าอย่างเงี้ยมันก็เลยเฟ้อขึ้นไป
อืม ครับ
นะมันก็เป็นอย่างนี้แหละ
คืออันเนี้ยมุมมองของเอเจนต์ต่างประเทศเขามองมานะ
นะ ใช่ใช่เขาเขามองถูกอยู่แล้ว
ครับ
คือฝีเท้าเล่นแค่นี้
อืม
แหมเรียกเงินถ้าสูงเฮียบางทีนะฮะ
อืมนะ
แต่ตอนนี้ก็รู้สึกว่าจะ drop ลงมาแล้วนะเรื่องของทีสองหรือว่าทีสามก็จะอยู่ในมาตรฐานที่จ่ายได้กันแล้วแต่ก็ยังมีทีหนึ่งอยู่แหละนะฮะอาจจะเป็นตัวที่มี
อืม อืม ชื่อเสียงหน่อย
ชื่อเสียงหน่อยก็อาจจะเรียกสูงหน่อยนะครับแต่ถ้าสามารถที่จะ
อืมนะฮะ
กดเพดานเงินเดือนให้มันถูกต้องได้มันก็จะสามารถทำให้สโมสรอยู่รอดได้เหมือนกัน
อืมเพราะตอนนี้สโมสรก็เริ่มจะไม่ออกกันแล้วนะฮะ
นะครับ เป๋ๆ
ใช่ครับตังค์เริ่มไม่ออก <laughs> หลายทีมแล้วก็เห็นใจทุกคน
เป๋ๆหลายทีมเนี่ย ก็เห็นใจเห็นใจทางสมาคมก็เห็นใจแต่สโมสรก็ต้องช่วยด้วยจะมารอสมาคมไม่ช่วยอย่างเดียวคงไม่ใช่สมาคมก็มีหน้าที่ที่จะดูแลโครงสร้างทั้งหมดแหละ
อืม อืมนะครับอ่ะอีกคนหนึ่งนะพ่อฮะคืออันเนี้ย
นะครับนั้นก็
ถ้าไม่ไปตอนนี้อาจจะสายไปหรือเปล่านะฮะเพราะว่ามันกำลังได้ที่เหลือเกินนะฮะสุภชัยใจเด็ดนะครับ
โอ้นี่ก็น่าสนใจเพราะเป็นดาวซัลโวสองสมัยแล้วมันความท้าทายน่าที่จะไปคือถ้าไปจริงๆแล้วถ้าไปในความนิ่งในการยิงประตูจะดีกว่าเยอะ
อืม เขาจะช่วยได้เยอะเลย
มันอาการเอาตัวรอดวิธีคิดรูปแบบอะไรจะมันจะสุภชัยจะเป็นมืออาชีพทั้งฟ้องทั้งสุภชัยต้องอยากให้ไปจริงๆเลย
ทีมชาติไทยได้ประโยชน์สุดๆครับครับ
ตัวเขาเองได้ประโยชน์ก่อนอันดับแรก นะฮะมูลค่าจะขึ้นมาแล้วก็สองนะฮะจะก็จะตามมาสโมสรได้ประโยชน์แล้วสุดท้ายมาเล่นทีมชาติไทยก็ได้ประโยชน์ได้ประโยชน์จากความนิ่งได้ประโยชน์จากประสบการณ์ถ้าหนูเล่น
อืม อืม อืม
นักฟุตบอลสองคนหรือว่าใครก็แล้วแต่ถ้าเล่นอยู่อย่างนี้ก็ได้แค่นี้แหละ
อืม
เจอสิงคโปร์ก็ยิงออกยิงออกยิงออกเป็นอย่างนั้นแหละแต่ถ้าเป็นอาชีพมาเจอสิงคโปร์ยิงเข้ายิงเข้ายิงเข้า
โอ้โห อาร์มเผลอๆแฮตทริกเลยนะพ่อ
เพราะว่าความนิ่งมันไม่มีไง มันมันคือเรื่องแหมเบื้องหลังนี่เดี๋ยวขอให้ถึงเวลาก็เดี๋ยวพูดชำแหละเรื่องไทยกับสิงคโปร์ทำไมถึงตกรอบ
อืม ครับ
แหมพูดแล้วของขึ้นอีกแล้ว
โอ้ใจเย็นพ่อฮะนะฮะใจเย็นนะพ่อฮะไม่แต่ก็ต้องยอมรับนะพ่อไอ้บอลอาชีพนี่มันช่วยให้นักเตะมันเก่งจริงๆนะพ่ออย่างสุภโชคกับพ่อ
ถูกต้อง มันจะทำให้นิ่งความนิ่งคือความเก่ง
อืม อืม
ไอ้คนโลกโลกกันรักเนี่ยมันไม่นิ่งมันคือมันไม่เก่งไงมันตกใจตลอด panic ตลอด
<laughs> แพนิค
คนคนที่เล่นนิ่งก็คือคนเก่ง
ครับ
สังเกตคนที่มันนิ่งในเกมไปดูนะฟุตบอลเขานิ่งจับบอล คู่ต่อสู้ต้องถอยอ่ะ
ครับ
ไม่ใช่จับบอลคู่ต่อสู้เฮ้ย
วิ่งหาเลย
แล้วจับบอลคู่ต่อสู้ถอยหมายความคู่ต่อสู้กลัวมันต้องทำให้ได้อย่างนั้นซึ่งสามารถคนไทยสามารถทำได้ทำได้
ครับ
นะฮะแต่คุณต้องไปเล่นต่างประเทศให้มีประสบการณ์นะ
อืม อืม
แล้วคู่ต่อสู้จะกลัวคุณเองเหมือนทุกวันนี้สุภโชคจับเนี่ยในอาเซียนน่ะต้องดูสุภโชคนะ
อืม กลัวเลย
เดี๋ยวเปลี่ยนจังหวะสุภโชคเปลี่ยนจังหวะ turn เร็วอะไร
อืม
เขาเริ่มโค้ชต้องสั่งให้อย่าเพิ่งเข้าพวดนะกับสุภโชค
ครับ
นะแต่เจอสุภชัยให้ได้เลย อย่างเงี้ยมันก็แตกต่างกันเลยเห็นไหม
อืม อืมแต่ต้องบอกเลยนะฮะจากการที่ผมได้ไปคุยกับสุภโชคมา mindset คนละคนกันอยู่เมืองไทยเลยพ่อโอ้โห
ถูกต้องถูกต้องเป็นอาชีพแล้วคนละแบบฮะ
ครับ
คนละแบบไปเหอะนะฮะสโมสรขอความกรุณาก็ช่วยกันนะถ้าผมเป็นผู้บริหารผมยินดีออกครึ่งนะในเมื่อยังมันซ้ำ
พ่อเดี๋ยว
ทำไมยังไง
จะบอกพ่อว่าออกครึ่งอะไรพ่อไอ้ครึ่งของไทยยังไม่ได้จ่ายเลยพ่อ
คือมันถ้าคือถ้าเราเห็นในภาพรวมนะฮะว่าเด็กเราไปก้าวหน้าสมมุติว่าสโมสรนั้นบอกให้เราออกครึ่งเขาออกครึ่งไหม
ครึ่งของไทยยังค้างอยู่เลย ฮะ
อย่างเงี้ยผมยินดีนะให้เด็กได้มีโอกาสไปเพราะว่ามันจะได้ซึมซับได้บรรยากาศได้วิธีคิดต่างๆนะฮะนี่เป็นวิธีคิดของผมนะ
อืม อืม
นะฮะแต่ถ้าสมมุติว่าเขาซื้อตัวเลยโดยเขาออกหมดเลยก็ถือว่าโอเคมันเป็นสิ่งที่ดีอยู่แล้วแต่ถ้ามันยังมีเรื่องของการตัดสินใจว่าจะดีหรือไม่ดีนะฮะเราก็มีแค่สัญญาเอาถ้าหกเดือนถ้าเขาดีขึ้นคุณต้องจ่ายต่อนะอะไรอย่างเงี้ยมันก็มีเรื่องการพูดกันเยอะแยะเป็นการสนับสนุนเด็กไทยด้วยนะครับ
ครับ อืม อืม อืม
แต่ถ้าคิดธุรกิจอย่างเดียวมันก็เด็กไทยก็ไม่ได้ไปตลอดละ
อืม
นะมันก็จะอยู่อย่างนี้แหละนะครับ
อืม
โดยคุณภาพฝีเท้า เท่าไม่เท่ากับราคาเท่านั้นเอง
อืม
นะฮะบ้านเราไปตีฝีเท้ามันเกินราคาไปไงต่างประเทศเขาดูว่ามันไม่ใช่อะ
อืม อืม อืม
นะมันก็อย่างนี้แหละนะครับฉะนั้นต้องคิดให้ให้ออกคนนักธุรกิจกูคนคนฟุตบอลดูมันแตกต่างกัน
ครับ
นะครับ
อืมนะครับอ่ะนั่นก็เป็นเรื่องของนักเตะแล้วก็เอ่อเรื่องของธุรกิจนะว่ามันจะมาจอยกันได้ยังไงเพราะนักบอลอยากไปแต่ธุรกิจ
ใช่
<laughs> เขาก็ต้องไปให้ได้ด้วย
ใช่เขาเขามันอยู่อยู่ที่เขาตัดสินใจนะ
อยู่ที่ตัดสินใจละ ครับนะฮะอ่ะนี่
เนี่ยเนี่ยพอดีพูดวันนี้
ครับ
จะมีคนจ้างเป็นที่ปรึกษาสโมสรจะไม่มีใครจ้างผมแล้วล่ะ
ทำไมอะพ่อฮะ
อ้าว
ปล่อยหมดเลย
ปล่อย <laughs> ปล่อยไปต่างประเทศหมด
<laughs> อ้าว
แล้วแถมอีก
แต่ถ้าลองดูนะพ่อปุ๊บแล้วกลับมาเนี่ยสัญญาเนี่ยขายได้มากกว่านั้นอีก
มันจะยกระดับเลยล่ะสัญญาขายได้มันคือคิดคิดมุมมองให้ไกลเนี่ย
ใช่ ครับ
ไอ้ไอ้ที่มันจะกลับมา income กลับมาในอนาคตมันจะมากกว่า
อืมนะฮะมันยังมี
นะท่านั้น
option ตั้งหลาย option ที่พ่วงได้
มันคุยได้โอ้โหในสัญญามันคุยได้หมด
ครับ
นะคุยได้หมดเลยนะครับ
อ่ะนี่ก็คือทั้งหมดทั้งมวลนะครับยังไงก็สนับสนุนให้นักบอลไทยเนี่ยไปเล่นต่างประเทศนะครับอันนี้คือทั้งหมดทั้งมวลถ้าหากว่าชื่นชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด
ใช่ถูกต้องครับ
Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดทุกคลิปความเคลื่อนไหววันนี้พ่อตุ๊กแตงโมลาไปก่อนสวัสดีครับ